ทิศทั้งสี่ จากที่น้องๆได้ทราบไปแล้วว่า สิ่งต่างๆที่มีอยู่รอบตัวเรานั้น จะตั้งอยู่ในตำแหน่งและระยะที่แตกต่างกัน ซึ่งนอกจากตำแหน่งและระยะแล้ว ทิศก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ใช้ระบุตำแหน่งของสิ่งต่างๆรอบตัวได้อีกด้วย ก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องทิศเพิ่มเติม เราลองมาทบทวนความจำเรื่องของการหาระยะของสิ่งต่างๆรอบตัวกันก่อนนะคะ น้องๆยังจำเรื่องของการหาระยะได้ไหมคะ ซึ่งมี2วิธีด้วยกัน ได้แก่ การหาระยะทางโดยใช้เครื่องมือที่ไม่เป็นมาตรฐาน ซึ่งก็คือการใช้ส่วนต่างๆของร่างกายวัดระยะทาง และการหาระยะทางโดยใช้เครื่องมือที่เป็นมาตรฐาน เราลองมาทดสอบความจำด้วยการแยกวิธีการหาระยะต่อไปนี้ ว่าจัดอยู่ในวิธีการหาระยะ จัดอยู่ในเครื่องมือประเภทใดค่ะ การนับคืบ การนับศอก การใช้เครื่องมือที่ไม่เป็นมาตรฐาน การใช้เครื่องมือที่ไม่เป็นมาตรฐาน การนับก้าว การใช้ไม้บรรทัด การใช้สายวัด การใช้ไม้เมตร หลังจากทบทวนเรื่องการหาระยะ เพื่อใช้ในการระบุสิ่งต่างๆรอบตัวกันไปแล้ว ต่อไปนี้เรามาเข้าสู่การเรียนรู้เรื่องการระบุสิ่งต่างๆรอบตัวอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ ทิศกันเลยค่ะ การรู้ทิศนั้นช่วยทำให้เราสามารถบอกที่ตั้งของสิ่งต่างๆรอบตัวได้ โดยทิศหลักนั้นมีทั้งหมด4ทิศ ได้แก่ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตก วิธีการหาทิศมีด้วยกัน2วิธี วิธีแรกคือ เราจะใช้ธรรมชาติเป็นตัวกำหนด โดยใช้ดวงอาทิตย์เป็นหลักค่ะ เราสามารถทำได้โดย หากเราหันหน้าไปทางที่ดวงอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า นั่นคือเราหันหน้าไปทางทิศตะวันออก และหันหลังให้กับทิศตะวันตก แล้วให้น้องๆกางแขนทั้งสองข้างขึ้นมา ทางด้านซ้ายมือของเราจะเป็นทิศเหนือ และทางด้านขวามือของเราจะเป็นทิศใต้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ
ช่วงนี้ชี้แนะ
สรุปให้จำง่ายๆนะคะน้องๆ ว่าหากตอนเช้าเราเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศใด แสดงว่าทางด้านนั้นเป็นทิศตะวันออก หากเห็นดวงอาทิตย์ตกทางด้านใด แสดงว่าทางด้านนั้นเป็นทิศตะวันตกค่ะ ดวงอาทิตย์นั้นไม่ได้ยืนยิ้มแฉ่งอยู่ทางทิศตะวันออกตลอดทั้งวันนะคะน้องๆ ในช่วงเวลาบ่ายเป็นต้นไป ดวงอาทิตย์จะเริ่มเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตก เพื่อเตรียมตัวตกดินในเวลาเย็น ดังนั้นหากเราจะดูทิศ โดยการหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ เพื่อให้ทราบทิศตะวันออกนั้น สามารถทำได้เฉพาะเวลาเช้าค่ะ นอกจากการดูทิศจากการขึ้นของดวงอาทิตย์แล้ว อีกวิธีหนึ่งที่เป็นวิธีที่ง่ายและสะดวก คือการใช้อุปกรณ์ช่วยดูทิศที่เรียกว่าเข็มทิศนั่นเองค่ะ หากวางเข็มทิศไว้กับพื้น น้องๆจะเห็นเข็มที่เป็นลูกศรในตลับเข็มทิศ ชี้ไปทางทิศเหนือเสมอ โดยสัญลักษณ์ที่ใช้บอกทิศจะเป็นอักษรนอหนู หรือ N ซึ่งหมายถึงทิศเหนือ หากหันหน้าไปทางที่เข็มทิศชี้ ด้านหน้าของน้องๆ จะเป็นทิศเหนือ ด้านหลังจะเป็นทิศใต้ จะเป็นอักษรต่อเต่า หรือ S หมายถึงทิศใต้ ด้านขวามือจะเป็นทิศตะวันออก จะเป็นอักษรต่อเต่า ออ่าง หรือ E หมายถึงทิศตะวันออกค่ะ และด้านซ้ายมือจะเป็นทิศตะวันตก จะเป็นอักษรต่อเต่า ต่อเต่า หรือ S ซึ่งหมายถึงทิศตะวันตกค่ะ เรามาสรุปความรู้กันอีกครั้งนะคะ ว่าวิธีการดูทิศนั้น เรามีวิธีดูได้2แบบคือ 1. ใช้วิธีธรรมชาติ คือ การดูทิศโดยใช้ดวงอาทิตย์เป็นหลัก 2. การดูทิศโดยใช้เข็มทิศ ซึ่งทิศหลักมีด้วยกัน4ทิศนะคะน้องๆ คือ ทิศเหนือ ทิศใต้ ทิศตะวันออก และทิศตะวันตก
เวลาหมดลงแล้ว น้องๆเข้าใจเรื่องทิศทั้งสี่กันมากขึ้นนะคะ น้องๆลองกลับไปทบทวนเรื่องทิศที่ได้เรียนมาในวันนี้ด้วยนะคะ